จ้าเอจ้าเอยังไม่จบนะจ๊ะยังไม่จบค่ะหลายคนก็ยังอันร่วมแขวนต้นกองผ้าป่าอยู่บ้านอยู่นะจ๊ะเนาะตั้งอยู่บ้านสาวลอยพุทธจ้ากราบสบายดีนะจ๊ะ
สบายดี
พี่น้องมื้อนี้ก็ หลังจากไปขายของมาก็สิไปถวายเงินจ้าวัดมหาโชคนะจ๊ะ พ่อแบ่งไปพุ่นครึ่งนึงเนาะ มื้อที่ถ่ายคลิปคุณแม่จุดเลขน่ะนางว่าสิถ้าถึงสิเฮ็ดบุญครึ่งนึงก็เลยได้เฮ็ดบุญเนาะเฮ็ดบุญอยู่บ้านนี่ ครึ่งนึงไปถวายอยู่พุ่นครึ่งนึง ไว้อ้ายอยากแค้นต้นน้ำร่วมกองผ้าป่ากะด้วยความยินดีนะจ้าแต่ก็มีจ้ามีไอ้อ้ายหลายคนโอนมาอยู่นะจ้าโอนมา ทั้ง Messenger หรือว่าทั้งใต้ YouTube เนาะนางอ่ะปักหมุดบัญชีไว้อยู่นะจ้า อันนี้ส่วนของนางนะจ้า นี่จะไปส่วนของนางเนี่ยถวายจะไปถวาย 5,000นะจ๊ะ พออยู่วัดบ้านนี่ในบัตรบ้านนางนะเฮ็ดไปแล้ว 5,000แต่ก็เป็นมือวันที่ 10พุธเดือนหน้าพุธแหละพี่น้อง แห่ต้นผ้าป่าก็ได้อันนี้ของนางนะจ๊ะ แล้วก็เมื่อคืนเนี่ยก็มีของอัน คุณพี่นะคะคุณพี่ของคุณพี่อันโอนมาแต่เพิ่นบ่ได้บอกน้ำซื่อดอกเพิ่นส่งมาทาง Messenger พี่น้อง เพิ่นให้คุณแม่นะ500เด้อเอื้อยเด้อให้คุณแม่ไว้เฮ็ดบุญ500และก็
สาธุเป็นบุญเป็นกุศลให้ร่ำร่ำรวยรวยเด้อเทื่อหน้าก็ให้มันถึงหลายๆกว่านี้สาธุ ไปทำบุญก็เป็นบุญเป็นกุศลนำกันสาธุหัวกำคูณนูนจงเด้อ
จ้ะค่ะ
ได้บุญนำกันเบิดทุกทุกคนแหละ
และอีก 200นะจ๊ะอีก200เพิ่นให้ไปร่วมไป อันพูดถวา
ไปทำบุญกันเป็นบุญนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนนั่นแหละ
ยอยู่วัดอัน
แม่ก็ได้มาก็ไปทำบุญ
เจ้าค่ะแล้วก็อีก200นะเพิ่นไปสมทบที่กับวัดมหาโชคเนาะจ้าของเอื้อยเพิ่นแต่เพิ่นบ่ได้ออกนามดอก เพิ่นส่งสลิปมาแต่เพิ่นบ่ได้บอกชื่อเพิ่นลบ แล้วก็ของอ้ายอันพูดพี่น้องของอ้ายกำพลนะจ๊ะ999 บาทนะจ๊ะ ก็เป็น 6,200 และก็ของ คุณ บิวรมบอก ไว้แก้วนะจ๊ะไว้แก้ว500นะคะ คุณพี่ไว้แก้ว500 บาทบอกว่าเพิ่นสิร่วมอันเฮ็ดบุญทางใดเนาะจ๊ะ อยู่บ้านนางหรืออยู่วัดพุ่นกับบ่รู้เนาะ เพราะฉะนั้นก็จะให้คุณแม่ เอาเมื่อแขวนในต้นในวัดบ้านนี่ได้แม่ เพราะว่าบ้านนางมากำลังสร้างกุฏิอยู่พี่น้อง เพราะว่าวัดเพิ่นน่ะกะเฮ็ดนำ อันนี้ 500 ของคุณพี่เรานี่ 500 แล้ว คุณบิววรมนี่ 500 นะจ๊ะ เมื่อจะเอาไปแขวนต้น
เป็นบุญเป็นกุศลนำกันเด้อ กันร่ำร่ำรวยรวย สาธุ แม่
พี่น้อง แล้วก็เอื้อยอ้ายที่อันโอนมาทางอันใต้ยูทูบแม้ทางอันหมายเลขบัญชีนะจ๊ะ ที่บ่ได้เอ่ยนามนะจ๊ะเนาะ ที่บ่ได้เอ่ยนาม ที่บ่ได้ส่งสลิปมาทางอันเมสเซนเจอร์นะ กะพอสมควร ผู้ละ 5 ผู้ละ 10 นะจ๊ะ ก็จะสมทบกันไปเลยนะคะ กับของนางหั้นนะจ๊ะ ก็จะไปมอบให้เพิ่นอยู่วัดพุ้น แต่ว่าตอนมอบกับเขาเจ้าบ่ให้ถ่ายคลิปหรือถ่ายรูปเลยข้างใน ไปแล้วเฮาไปฮอดแล้วเฮาก็เข้าไปนะพี่น้อง ถ่ายแต่ข้างนอกได้อยู่ นี่ค่ะ แล้วก็จะไปมีใครบ้าง ในกลุ่มมื้อน่ะบ่มีไผไปจักคนจ้ะ ไปกะสิมีอันปอยไปส่งแล้วจ้ะ แล้วก็มีสาววาน แล้วก็นางเหมยจ้า จะไปย่างเลาะสะหวันนะเขต ก็จะพาลูกหลานไปนั่งเล่นนะจ๊ะ แม่ก็เหลือ 10,000 เดียวโคโลแล้วพี่น้อง เงินถูกเลขนั่น นี่แม่ ก็สิไปไถ่ทองหั่นเด้
เอาไปอีหยัง
เอาไปอีหยังเจ้าหกว่า จ้า มาสู่บ่าวอ้อยพาไปนะคะ ไผอยากโมอยากทานนะคะ ต้นกะลาเพิกเขา ต้นผ้าป่า พ่อบ้านนครซุมเฮานะ ต้น ให้ช่วยร่วมบ้านเฮาได้บุญปัดบุญพุ้น ก็สิได้แห่ผ้าป่าจ้า หลายคนก็โมมาแขวนนำเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณนะคะ ผู้บ่ได้ส่งแม็กบิลมา ผู้บ่ได้ส่งสลิปมากันเนาะจ้า นางสิเอามาแขวนต้น อยู่วัดบ้านนางนะคะ
วัดบ้านเฮาบ่เนี่ย
เออ
เออ เฮาบ่ฮู้
5,000 ของกูนี่ก็มีผู้นั้นผู้นี้แขวนนี่
จังได๋บุญบ้านเนาะ ร่วมทำบุญเด้อพี่น้องเนาะ
แม่น เขาเจ้าสร้างกุฏิบ้านเฮานะ เขาเจ้าสร้างกุฏิ
สร้างกุฏิให้อันยาคูพี่น้องบ้านเฮา
แม่น
กุฏิปวกกิน
มีสองคนน่ะ เนี่ยพอมียาคูสองคนละจ้า นี่
ไปสร้างบ้านอื่น บ้านนี้เฮ็ดบ้านเจ้าของแน่พี่น้อง
บ้านวัดที่จะไปนี่พี่น้องเป็นวัดอันมหาโชคนี่อัน แต่เขาเจ้าคือว่าละวัดดังเงินเขาเจ้าเขาหลายเนาะ เขาเจ้าสร้างหยังก็ได้ บ้านเฮาผัดมันบ่มีเงินทางเข้า เงินบ่ได้เข้า
เขาเจ้าถืกชุดเทื่อก่อนได้ 3 ตื้อพี่น้อง
ป๊าด
เขาเจ้าไปถวายนั่นเด้
เฉพาะเราจะเห็นน้ำตกเนาะ
เออ เขาเจ้าเอาไปถวาย 3 ตื้อนะกะ มันก็ประมาณอันตื้อหนึ่งอะ 3 ล้านพี่น้อง
ตื้อหนึ่ง 3 ล้าน 6 ล้าน ป๊าด เกือบ 100 ล้านเนาะ
6 ล้าน
6 ล้าน
9 ล้าน
9 ล้านใน 3 ตื้อ
ตื้อหนึ่ง 3 ล้าน แต่เดี๋ยวมันก็บ่ฮอดประมาณ 2 ล้านกว่า
นี่นะจ้าให้บ่ออยภาพไปนะคะเสียงโคลงโคงเคง ไปน้ำจ้าบ่จ้า เพชรบุญและฉันถึกเลขนะจ้า
จ้าสบายพี่น้องจะไปไทย
มื้อเช้ามาสู้แต่เช้าผัดบ่ไปนึกว่าต้มไข่ต้มหยังแล้วผัดบ่ไป
อุ่นอยู่เมื่อคืนค่ะอุ่นตอนเช้ายังไปไกลบ่ที่ตรงว่าวิ่งไปบ่ายบ่ยังหอหู
โอ้ย บอกว่าเตรียมหม้อแหกแต่กระโปงไปตั้ง อุ่นๆขายอยู่พุ่น
จะไปใช้เดียวเลยนะ
ก็สิไปถวายเงินน่ะเด้อยู่วัดมหาโชคกันเด้ แล้วก็ของพี่นายนำด้วยจ้ามื้อเช้าลืมเว้าออกชื่อของพี่นายนำ1,000เพิ่น ฝากไป ถึงแล้วจ้าพี่น้องเอ๋ย นางมาฮอดไปจากหากว่าซั่น
เสร็จแล้ว
ไว้แล้ว
สบายดีเด้อ
สบายดีพี่น้อง
ถึงแล้วจ้านี่นะจ๊ะอันนี้ส่วนของนางนะคะ
ส่วนของอำลา
5,000นะจ๊ะแล้วก็เอื้อยอ้ายเนาะของพี่นายนำกับ1,000
จำหน้าจอมัน
แล้วก็ของคุณคำโพ ก็999คุณพี่ปานีแล้วก็อีกหลายๆคนนะจ๊ะที่บ่ได้ออกนามนะที่อันโอนมาตามหมายเลขบัญชีที่นางปักหมุดไว้นะพี่น้อง นางหูดีจ้ะเพราะนั้นบัญชีนั้นจะบ่มีนะเงินเก็บจักบาทจ้ะนี่นะคะ แล้วก็ บ่แม่นว่าซ้ำโอ๊ยนี่หาเนาะ6 7 8 900 900 9โอ้ย 9,000 9,500นะพี่น้องเนาะ แล้วก็คนที่ อันบ่ได้ออกนาม200แล้วก็ของอันคุณพี่อันสลีเผ่าโพเนาะค่ะก็200นี่นะคะนี่นะคะ นี่นะคะนี่นะคะมาฮอดมาถึงแล้วจ้า แล้วก็อีก1,000นะจ้าเขาเจ้าว่าทำบุญเดี๋ยวนางสิเอาไปแคนต้นอยู่บ้านนะคะ อยู่บ้านก็เฮ็ดคือกันนะจ้า เพราะว่าตอนขึ้นมาน่ะจังได้มาถอนเงินเด้แล้วก็มาพี่เลยนะคะไปมอบพี่เลยเพราะว่าจะ อัน หลวงพี่เพิ่นบ่อยู่ดอกพี่น้องแต่จะมอบให้อัน ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นเนาะ มือขวาแหละคนที่สนิทกับเพิ่นน่ะนะพี่น้องก็เป็นแม่ออกจ้ะ ไป เอาบัตรสิโง่เลี้ยวหากันไม่ใช่
เอา
นี่
เราไปใส่
ไปของน้ำ
พระอาจารย์บ่อยู่เนาะก็จะหาอันลูกศิษย์เพิ่น จ้ะ
โอ้ยอยากงามๆอยู่นะคะ
แบกเงินไปกัน
แบกมาพี่สิแบกน้ำค่ะ
ตำหมูสุดท้ายเอาอีเนี่ยล็อกให้งามๆได้เฮ้ย
นี่ คิวกับบุญมา หามือกับเด็กน้อย
แม่นเลย
ตก
มาสามตัว
นี่อันนี้เงินข่อยพ่อข่อยเฮ็ดสองวัดเด็กข่อยถือ50 บาทสามโตนะ
โดยโอ้สาธุ
เฮ็ดนวัดนบ้านนะเขากำลังสร้างกูดเพิ่นบ่มีหม่องอยู่
โดยโดย โดย
วัดก็คือกันนั่นนี่แหละยังบ่มีหยัง
ให้เจ้า โดยให้เจ้าร่ำเจ้ารวยกลับเมือให้โศกกลับเมือให้เฮงอีกเอาใส่นี่ก่อนจ้ะ
เดี๋ยว อันนี้เขาข่อยนะ5,000บอกเฮ็ดนบ้านนะ5,000 แล้วก็
โดยโดย
อันนี้ก็เงินจาก FC ก็ซื้อเพราะว่าเฮาเฮ็ด
โดย
YouTube แล้วถ่ายแล้ว FC เขาเจ้าถือนำอันนี้เพิ่นเขาเจ้าก็ร่วมมาถวายอยู่พี่นำอยู่พุ่นนำ
โดยโดย โดยโดย โอ้ยสาธุให้เจ้าร่ำเจ้ารวยสิได้ขายห
นี่ก็มาอีกแล้วมาแจก
สา
มานเด้อ
ทานเด้
ธุผลบุญ
กลับ
ไม่ออกเด้อ
ที่ลูกเฮ็ดจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า
ไม่ออก
โดยโดยโดย
สาธุเจอแต่สิ่งดีๆมีโชคมี
ไม่ออก
กลับเมื่อให้โชคกลับเมื่อให้เฮง
ลาภสา
ไม่ออกไม้
เด้
กลับเมื่อย
ทอง
อ
ถืออีกเลข
เนาะ
เจ้าเฮ็ดหยัง
4 โตเด้
แล้วก็เฮ็
ก็ให้เจ้าสมความ
อบาทนี่
ดให้ถึ
มุ่งมั่นปรารถนาเด้อบัดนี้
มีจากปัจจัย
งเจ้ากรรม
เด้
ปัจจัย
อ
นายเวรกับพ้นจากความทุกข์
ปัจจัยหนึ่ง
โดย
กีบเนาะ
จดชื่อจดเสียงไว้เด้อ
เนาะสาธุ แสนกีบกับแสนห่างแสนมีแสนร่ำแสนรวยเด้อโยมแม่เด้อ
จดชื่อไว้คักแน่อ้าว
อาภิวาทนาสีริสา
จดชื่อเจ้าอ้าว
ผมยาวๆปฏิเท้าคำบอนบ่
นิจังวุฒาปจายโน
โดยโอ้ก็แม่ยิงนะคะ
จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขัง
ใส่แม่ยิงเด้อค่ะนางคำบอนค่ะ
พลังสาธุ ขอให้เป็นทานแก้วทานทิพย์
เขาเอิ้นแต่อันนี้เนาะก็เขียนอันนี้ก็ได้
โดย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 
อันในเพจอันเพจหยังไก่เขียน
เจ้ คำบอน
โยมแม่ของเด้อเป็นอย่าง
ใส่เลย
เจ้คำบอนคนงาม
เด้อผู้ใดสิมาออก ก็ขอนิมนต์เจริญพร
กลับเมื่อให้โชคกลับเมื่อให้เฮงกลับเมื่อให้ร่ำกลับเมื่อให้รวย
ไม่ ออกเนาะ ไม่ออกคำน้อยไม่ออก 20,000 กีบไม่ออกเนาะ 20 หา20มี20
กลับเมื่อบัดนี้มื้ออื่นเนี่ยเจ้าถือเลข
ทั้งหมด
800 ล้าน 1,200
รวย ขอให้
9,500 เนาะ
ล้านเด้อ
เจ้าโยมแม่ออกทองคำ ไม่ออกเนาะ
9,500 9,000
โดย
ฮะ ไม่ออกผมทองอีกก็ 20,000 กีบเนาะแม่เนาะเป็นอะไรเด้อแม่ออกเนาะ
กลับเมื่อให้โชคให้เฮงผู้มาน้ำไก่โชคให้เฮงเด้ อให้ได้มาโมน้ำมันซอยสางน้ำกันอีก
พอออกแสงทองเนาะพร้อม
สาธุ
โอ้
ครอบครัวกับ
ตกใส่เลยบ้านน่ะ
50,000 กีบเนาะอาสาธุ
บ้านตกก็
บ้านหน้า
อภิวาท
ใส่นี่ไหม
หอยปัก
นาสีริสานิจังวุฒา
เออเอานี่ก็ดี
เขียน
ปจาย
ใส่
ลงพี่ก็ได้
โน
แม่นแม่น
จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขังพลังอาสาธุเด้อขอให้เป็นทานแก้วทานทิพย์เด้อโยมแม่โยมเอ้ยปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้พวกเจ้าได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
เพลงส่วนเขต
นี่
มีความสุขความเจริญงอกงามในหน้าที่การงาน
อยู่ไส อยู่ไส
อายุวัณณะสุขะพละมั่นยืน
เฮ็ดหยังอยู่มีหยังกินแหน่อยู่เฮือน
สาธุ
ไม่ต้นซื้อกับงามคือคนนั้น
อันมื้อนั้นเพิ่นอาทุเอ้าอาทุเอาเลขไปแจก FC แล้วว่ะ
แม่นเลย
เมื่อจูดเพิ่นให้แม่จูดข่อยให้แม่จูด
เออ
อือ
อืม โดได้อีหลีนะเฮ้ย
แต่มันบ่ตรงดอกแต่เฮาซื้อกลับไปกลับมาเด้
แม่นแม่นกลับไปกับมาเด้อมื้อนี้เด้อ
สามตัว
บ่หับเพิ่นไปส่งเพิ่น
เอาเลยเด้อค่ะเพราะว่าอันนี้หั่นบ่แม่นว่าอันนั้นเด้ออันนี้ให้อาจารย์น้อยเด้อ
อาจารย์น้อยให้มานะจ๊ะ นี่นะคะ
213 ค่ะอาจารย์น้อยเด้อค่ะ
213 213หลายคนก็ว่างวดนี้ไปเอาอีกไปเอาอีกเพิ่นบ่อยู่นะจ๊ะเพิ่นบ่อยู่ก็เลยบ่ได้ทูบเนาะก็บ่เป็นหยังนะจ๊ะ
โดยได้ตัวโกงแล้ว
นี่เด้อาจารย์น้อยเพิ่นให้
กลับเมื่อก็ให้โชคเลยโดย
แล้วจ้ะ
กลับเมื่อให้โชคกลับเมื่อให้เฮงอีกมื้ออื่นได้1,200 ล้านหรือ800 ล้านมาหากันอีกเด้อค่ะ เจ้าอยู่ดีมีแฮง เจ้าร่ำเจ้ารวย สุขกายสุขใจเด้อ มาสร้างศาลพระอาจารย์เฮาก็ดี
เพราะว่าอาจารย์นี่ก็ วัดแห่งนี้ก็เพิ่งจะสร้างนะ โดย บ่กี่ปีเอง แม่น เด็กก็มาถึงป่านนี้ก็ถือว่าดีแล้ว
โดย
ตอนนี้กำลังสร้างน้ำตกน้ำพุอยู่พี่น้อง แม่น ด้านทางพุ้นเจ้าค่ะ ก็หลายคนก็ได้โชคได้ลาภจากนี่เท่าไรล้านเท่าไรตื้อได้พี่น้อง แม่น เขาเจ้าได้แล้วเขาเจ้ามาสร้าง
เจ้าได้ก็มาสร้างมาสาซอย คือเพิ่นนี่แหละ คือเจ้เพิ่นนี่แหละ
นางก็อยากสร้างสองต่อ โดย วัดนี่ครึ่งหนึ่ง ทางบ้านครึ่งหนึ่ง
โดย
<laughs> เพราะว่านางก็ถืกบ่หลาย ถืก 50 บาท
โดย โดย อ้าว กลับเมือมื้อนี้ให้ถืกหลายๆ เด้อ เอา 5 โมง เอา 4 โมง 5 โมงเด้อค่ะ
โอ้ย เลขเวียดบ่เดี๋ยวนี้ แม่น แทนที่จะให้เลขอัน
อันนี้เพิ่นให้เลขเวียด
เลขไทย
หากเลขไทยยังเลขไทย
เป็นหวยฮานอยเนาะทุกคน
เลขไทยจ้ะ
โดย โดย เลขไทยเลยโทรมาใหม่เด้อ
โดย
สิให้ดอก
ไปเบิ่ง
สิพากันเมือแล้วบ่บัดนี้ หรือสิขึ้นเทิง
ไปไหว้พระแล้วก็เมือ
โดย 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 ขอบใจ ขอบใจ
เด้อ โยมเอ๋ยโยมอ้าย ปรารถนาสิ่งใด
นี่แหละพี่น้องจ๋า
ได้สมดังมโนหวัง
ที่เขาเจ้ากำลังสร้างเนาะ น้ำตกอยู่ทางด้านพู้น
ขอให้เงินคำล้นเต็มถงล้นไทย มีสุขภาพเข้มแข็ง อายุ วรรณะ สุขะ พละ มั่นยืน มั่นยืน อาสาธุ
ตะกี้นะพระอาจารย์เพิ่นบ่อยู่นะพี่น้อง ก็เลยอันมอบให้ศิษย์เพิ่น คนที่ตัดคิวเข้าไปหาเพิ่นนะพี่น้อง กะเถิงคือกันจ้า เมื่อเฮ็ดบุญแล้วกะเถิงคือกันจ้า เพิ่นบ่อยู่ เพิ่นบ่ว่างมื้อนี้ ก็เลยต้องได้มอบให้อัน <coughs> ลูกศิษย์เพิ่นอยู่หั่น ที่เขาเจ้ากำลังสร้างน้ำตก เพื่อสิมาฮอดนี่ก็บ่แม่นใกล้ๆ เด้พี่น้องเอ้ย บ่ไกลๆ หนึ่งได๋ ใช้เวลา 2 ชั่วโมงพุ้นจ้ะ มันไกล เดี๋ยวไหว้พระกันเด้อพี่น้อง ออกก่อนพี่น้อง มื้อใดพระอาจารย์อยู่คนสิหลายหลายมื้อหนึ่งเนาะ คนมาหา มาเจิม เจิมกระเป๋า เจิมโน่น เจิมนี่ ออกก่อนจ้า สาธุนำบุตรสุขุสุคนนะจ้าที่ร่วมทำบุญนะจ้า มาฮอดผัดเมารถเมาลางหิวข้าวอีก ว่าสิพาไปกินข้าวผัดหิวข้าวกัน
บ่ไหว ไกลไป
หลายก็
ค่อยจงนวดคนเผาผลาญไขมันมาด้วย ข่อยบ่มีไขมันเผา
สองมื้อแล้วพระอาจารย์บ่อยู่จ้ะเมื่อวานก็บ่อยู่วันนี้ก็บ่อยู่ แล้วจ้ามีแห้งแล้วจ้ามาถวายเรียบร้อยแล้วก็มีแห้งจ้า
ไปเลย
บ่แน่ไก่หัวไส้ศอกขี่มาใหม่เด้อพี่น้องเอ้ย
ถืออีกสามตัว พี่น้อง ให้อำลาถืออีกสามตัว
ตะกี้เนี่ยในฝ่ามือเพิ่นหยังก็ สองหยังก็
สองหนึ่ง
213 มันสองหยัง
216เขียว
อีพี่ป่านี่ก็บ่เมื่อแล้วเจ้าค่ะ สำหรับสุดนี้แหละพี่น้องเอ๋ยมาทำหยิบลาพาจากก่อนนะจ้าโดยสบายดีจ้า ได้พากินข้าวก่อนมาท่านกินแต่สองคนท่านได้กินสองคน ขึ้นรถอยากรับรถ